มีทางบ้านถามมาว่า ผมอยากสอนให้ลูกเป็นคนมีความกตัญญูตั้งแต่ยังเล็ก ตอนนี้ลูกผมอายุ4 ขวบ ผมจะทำอย่างไรได้บ้างครับ ฝาก2 เรื่องคุณโยม คือ 1. ปลูกฝังสัมมาทิฏฐิให้ลูก สัมมาทิฏฐิพื้นฐานคือเชื่อเรื่องบุญบาปนรกสวรรค์เนี่ย กฎแห่งกรรม รวมถึงเรื่องของความกตัญญูด้วย คนเราพอเชื่อเรื่องบุญบาป นรกสวรรค์กฎแห่งกรรมแล้วนี่นะ ก็อยากจะทำแต่สิ่งดีๆ อะไรที่ไม่ดีก็ไม่อยากทำ แล้วก็มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ อันนี้มันจะเป็นกระบวนการต่อเนื่องมาเลยเนี่ย เราก็ปลูกฝังโดย ไปอ่านเรื่องนิทานชาดกบ้าง อดีตชาติพุทธเจ้าเนี่ย หรือว่าเรื่องราวในธรรมบทบ้าง ถ้าอ่านง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ อย่างทางแห่งความดีของอาจารย์วศินทร์อินทสระนี่ก็ได้นี่นะ หรือว่าไปอ่านในหนังสือธรรมบทฉบับไหนก็ได้ แล้วก็เอาเรื่องราวมาถ่ายทอดเล่าให้ลูกฟัง เด็กเล็กๆเนี่ยเล่าเป็นนิทานเนี่ยเด็กก็จะสนใจ แล้วจะค่อยๆซึมซับไปในใจ จะเห็นเลยว่าไปทำอย่างนี้เกิดผลคำอย่างนี้ ทำดีอย่างนี้ได้ผลดีอย่างนี้เนี่ย มันจะซึมซับไปในใจของเด็ก ประการที่2คือเราเองทำเป็นตัวอย่างให้ลูกดู เราต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ ลูกเรายังเล็กๆก็จริงแต่เขาเห็นตลอดพ่อแม่ทำยังไง กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย จะเป็นบรรทัดฐานให้เขาเองทำกับเราในอนาคต เจริญพร